โอเคครับ วันนี้เราจะไปตามล่าแรคคูนกันต่อนะครับ ก็ภารกิจของเรานะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะนั่งทำเฟซนกคู่ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็สะสมไข่ หลังจากที่เราสะสมไข่จากเจ้านกคู่นะครับ เราก็จะทำการมาฟักแล้วก็รีทำเฟซใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะวนลูปแบบนี้นะครับ จนฝ่าเราจะได้แรคคูนครับ ก็ใครที่ตามนะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ไข่เราพร้อมสำหรับการเปิดแล้ว4ใบนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดกันใบที่1เลยนะครับออกมาเป็นตัวอะไร เจ้าฟ็อกนะครับ กบ อ้าว เม่นอีกแล้วไม่อยากได้เม่นเม่นอีกแล้วเหรอเม่นเยอะแล้ว ถ้าเรายิ่งพูดมันก็ยิ่งได้ใช่ไหมนั้นเราต้องพูดคำว่าอยากได้เม่นแล้วมันก็จะเป็น กลายเป็นตุ่นเลย <laughs> เรียบร้อยโอเคครับตอนนี้อากาศหนาวหายไปแล้วนะครับ การฟักไข่ของเรานะครับ ยังเริ่มต้นต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอกันอีก4ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ขนาดนี้เวลา 1:00 เผื่อดวงมานะครับอ่ะ กบตัวที่2อุ้ยตุ่นยักษ์ตุ่นใหญ่มากเม่นยักษ์ไม่พ้นได้2ตัวนี้จริงๆโอเคครับระวังไข่เหมือนเดิมนะครับยังมีอีก2ใบตอนนี้นะครับเราเปิดได้อีก2ใบนะครับแล้วก็อีก2ใบต้องรออีก41นาทีนะครับได้ตัวอะไร เม่นยักษ์อีกแล้ว คู่กันเหมือนเดิมรออีก40นาทีครับเดี๋ยวมาเปิดกันต่อโอเคครับผมมาเปิดอีก2ใบนะครับที่ต่อจากเมื่อกี้อ้าวสัตว์เลี้ยงเต็มก็ไปขายก่อนโอเคครับมาเปิดกันนะครับตัวอะไรและคูณเปล่า อีกแล้วใบสุดท้ายครับ โอเคครับตอนนี้เปิดได้เพิ่มอีก2ใบนะครับอ่ะ กบเปิดต่อครับปุ๊บได้เป็นตัวอะไร ตัวเดียวตุ่นเต็มหน้าเลยโอเคครับผมมาเปิดกันอีก5ใบนะครับดูซิได้อะไรรอยันเช้าเลยและคูณไหมกบต้นไม้โตไวขึ้น ตุนหมดเลยแล้วกันตุนแล้วก็เม่น <laughs> แล้วก็ตุนว่าแล้ว <laughs> พูดไม่ขาดคำมาเป๊ะตามสูตรเดิมนะครับอ่ะเหลือ3ฟอง1 2 3นะครับแล้วก็เราจะต้องทำเฟสเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้ฟักไข่อีกความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับเพื่อแลกคูณนะครับ
ตอนนี้นะครับเราเปิดได้อีก3ฟองนะครับเดี๋ยวทำการเปิดเลยแล้วกันนะครับเม่น ตุ่นแล้วก็ กลายเป็นเม่นโอเคครับรู้เรื่องไปกันต่อ
โอเคครับมีอีก2ใบนะครับอ่ะ1ใบ2ใบและคูณและคูณ เม่น ตุนอีกแล้วดวงเราไม่ค่อยดีหรือว่ามันการันตีตุนกับเม่นโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราได้เพิ่มอีก5ใบนะครับเดี๋ยวทำการเปิดกันเลยนะครับ เม่น ตุนและคูณต้องมาแล้วแหละ เม่นยักษ์ <laughs> ต่อไปน่าจะเป็นตุนเดาผิด โอ้เต็ม <laughs> เม่นเต็มเลยโอเคครับแล้วก็ใบสุดท้ายออกมาเป็นให้เดาน่าจะเป็นตุน อ้าวเดาผิดโอเคครับผมตัวนี้เรามีอยู่อีก 4-5 ใบนะครับเดี๋ยวลองเปิดกันดู ตุนตัวละครเราจะดวงดีหรือเปล่า กบก็ไม่ได้แย่มันไม่เจอเม่นนี่ไงพูดถึงมันมาเลย <laughs> เม่นจิ๋วแล้วก็เม่นใหญ่อย่าบอกแล้วอย่าพูดถึงเม่นนะครับอันนี้จิ้งจอกหมาแดงหรือเปล่าไข่ไหม อุ้ยหนูแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้เวลาตี 4มีใครเปิดได้ค่าไปนะครับไปดูกันออกมาเป็นแรคคูนหรือเปล่ากบใบที่2ออกมาเป็น โอเคใบที่3เม่นใบที่4เฮ้ยเอ้าได้แล้วเฮ้ยตัวใหญ่ด้วยเอ้าได้แล้วนะครับเจ้าแรคคูนเฮ้ยโอเคครับเป็นของคอนเทนต์นี้แล้วนะครับทำมาหลายวันมากกว่าจะได้ไม่ได้นอนช่วงคืนนะครับในที่สุดก็ได้โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงที่เรียบร้อยนะครับโดยที่เราได้แรคคูนมาอยู่ในฟาร์มแล้วนะครับเจ้าหมีนี่พี่จอยให้มาได้เจ้าหมีมาด้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้เราจะมีไข่ประมาณสัก4ใบมั้งที่เราเปิดได้นะครับเดี๋ยวเราเปิดกันด้วยนะครับอ่ะใบที่1สัตว์เลี้ยงเต็มไปขายก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับมาแล้วนะครับเปิดเลยแล้วกันใบที่1ครับได้เป็นตัวอะไร ตุ่นโอเคเริ่มคุ้นชินกับมันแล้วไม่ตุ่นก็เม่นนะครับเริ่มคุ้นชินแล้ว กบโอเค แล้วก็กบนะครับเรียบร้อยใบสุดท้ายจิ้งจอกหรือเปล่าคลิปนี้จะพีคหรือเปล่าได้จิ้งจอกเนี่ย <laughs> เอ้ยกระลอกชิปมัง <laughs> แต่ร้องเพลงก็ฟังหน่อยดิชิปมังโอเคครับเรียบร้อยโอเคครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสรุปนะครับเราก็ได้เจ้าแรคคูนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับ